สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดู การล้างถังกรองแบบผ้านะครับ ก่อนอื่นตอนนี้ก็อยู่ที่ตู้ control นะครับ ต้องปิดตู้ control ก่อน แล้วเราก็จะมาปิดตู้ control มาปิดวาล์ว วาล์วสำหรับ น้ำ วาล์ว ปิดวาล์วตัวนี้เรียบร้อย ก็ อีกตัวหนึ่งนะครับ แข็งมาก มอเตอร์มีสองตัว เราก็ต้องปิดสองตัวครับผม ทั้งวาล์วบนวาล์วล่างนะครับ เปิดน้ำ ตัวนี้เป็นตัวเปิดนะครับ เปิดเพื่อ เราจะนำสายยางตัวนี้ไปฉีดล้างถังกรองครับ แล้วก็มาปิดวาล์วบริการตัวใหญ่ ปิดเรียบร้อย แล้วก็วาล์วที่ ผ่านเซลล์เกลือ สองตัว อ่าปิดวาล์วที่ผ่านเซลล์เกลือ น้ำที่จะเข้าถังกรองเรียบร้อยครับผม ต่อไปเราก็จะ ขันตัวนี้ออก ขันแหวนถังกรองออกเพื่อจะเอาถังกรองออก มาล้าง ทั้งสองถัง ตอนนี้เราก็ระบายแรงดันน้ำที่อยู่ในถังกรองออกก่อนนะครับ ทั้งสองตัว เพื่อเป็นการทุ่นแรงเราก็จะใช้บล็อก แบตเตอรี่ เพื่อการขันออก รวดเร็วทันใจ ทั้งสองตัวนะครับ เรียบร้อย ทีนี้เราก็จะปล่อยน้ำที่ก้นอ่าง เพื่อให้น้ำออกหมด ทำมือเดียวนะครับ อีกมือ อีกมือหนึ่งถ่าย ก็จะยากๆหน่อย ก็ได้ครับ ฝั่งฝั่งนี้เป็นแบบนี้ เนี่ยครับ ดูความสกปรก สกปรกมากนะครับ ถังนี้ไม่ค่อยสกปรกเท่าไหร่ ยอดความสกปรกครับ แตกต่างกันไหมครับสองถัง ในถังนี้ก็สกปรกนะครับดูครับ ส่วนมากก็จะเป็นขี้ตะไคร่น้ำแล้วก็ขี้นกครับ เราก็จะทำการล้าง ล้างเอาสิ่งสกปรกออกเอาเศษดินเศษหิน ล้าง ครับคนละสีเลยเห็นไหม ล้างออกโอ้โห สกปรก ใหม่เป็นยองใย ครับอุปกรณ์ เนี่ยครับพอเราล้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขาวใสสะอาดนะเราก็จะมาใส่เหมือนเดิมแป๊บแบบนี้ แล้วก็ใส่ ปิดตัว ระบายน้ำข้างล่างขันให้เรียบร้อยทั้งสองฝั่งนะครับสอง สองแท้งเลยสองกองเลย แล้วเราก็จะมาเอาผงกรอง ผงตัวนี้นะครับ เป็นผงกรองเหมือนแป้ง คล้ายๆแป้งมัน ขาวเลยน่าจะทาหน้าได้สงกรานต์นี่เอาไปเล่นนะสนุกเลย เราก็จะมาใส่ครับ ใส่เพื่ออะไร ใส่เพื่อ ช่วยจับ ตะไคร้และฝุ่นครับ อ่า ประมาณ อย่างละครึ่งขันนะ เพื่อให้จับตะไคร้ และฝุ่น ได้ดียิ่งขึ้น อืมมันก็จะ ไม่เล็ดลอดผ่านไปในท่อ อ่า อันนี้เป็นวาล์วบริการ ผ่านเข้าไปในท่อผ่านเข้าไปในเซลล์เกลือแล้วก็ วิ่งตรงเข้าไปในสระ ส่วนมอเตอร์ตัวที่เห็นนะครับเป็น มอเตอร์ ไอ มอเตอร์จากุซี่ ทำน้ำจากุซี่ในอ่างฟอดฟอด เป็นฟองฟุบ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  ฝรั่งชอบตัวนี้ครับฝรั่งชอบ พอเราเสร็จเรียบร้อยเราก็ปิด ปิดกรองกลับเปิดน้ำระบายเหมือนเดิมครับแล้วก็เดิน เดินเครื่อง ตั้งเป็นออโต้ ตั้งเวลาระยะการทำงานไว้ ให้ มอเตอร์สลับกันทำงาน ทั้งสองฝั่ง สองตัวนี้ก็จะสลับกันการทำงาน อย่างละตัวละชั่วโมงหนึ่ง วันหนึ่งก็น่าประมาณ ห้ารอบ ระยะเวลาก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงต่อครั้ง ตั้งไว้ก็ ช่วงสัก เขามาเล่นน้ำอ่ะ ช่วงไหนที่เขามาเล่นน้ำดีๆก็ตั้งไว้ เผื่อเป็นการดูดที่ดี เข้าไปตีน้ำฝุ่นฝุ่นมันก็ขึ้นก็ ระบบดูดใต้สระก็จะได้ทำงาน ได้ดีมากยิ่งขึ้น ท่อส่วนนี้ก็ ต่อเข้าไปใต้สระนะครับ สระจะอยู่นู่นเป็นสระใหญ่ ส่วนที่เห็นนั่นก็เป็นเกลือครับเกลือ เนี่ยเกลือ เกลือใส่สระเพื่อไปทำให้เป็น คลอรีนจากเกลือเป็นคลอรีน นี่ก็เป็นเครื่อง ที่คำนวณทำเซลล์เกลือ เครื่อง เนี่ยล็อกล็อกอยู่ เราเปิดเครื่องเครื่องตัวนี้ก็จะทำงานด้วย วัดว่าได้ค่าเกลือเท่าไหร่ เซลล์เกลือเท่าไหร่ เราตั้งไว้ max เนี่ยนะครับเกือบ max แปดสิบ max ที่เก้าสิบอ่า ส่วนถังนี้ก็จะเป็น ถังคลอรีน คลอรีนเราก็ใช้ร่วมกันเผื่อเซลล์เกลือ เกลือตัวนี้ ผลิตคลอรีนไม่ทันอ่าหน้าฝน ฝนตกเราก็ใช้คลอรีนช่วยอ่า เพื่อทำให้น้ำมีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้น ถ้าฝุ่นละอองเยอะมากๆเราก็จะใช้ ตัวโซดาแอด เพื่อ ปรับสภาพน้ำให้ฝุ่นตกตะกอน แล้วเราก็จะทำการดูดหมุนวนเข้ามาถังกรอง เพื่อ จะได้ฝุ่นที่เข้ามาเต็มที่ โซดาแอดก็จะไปทำกระบวนการย่อยสลาย ฝุ่นละอองให้นอนพื้น เราไม่ดูดผ่านกรองก็ได้หรือเราจะ ดูดทิ้งเปิดวาล์วตัวนั้นตัวใหญ่นะครับ แล้วก็ดูดออกไปเลยทิ้งเลย ไม่ต้องผ่านกรองก็ไม่ต้องมาล้างกรองแต่ก็จะเสียน้ำทิ้ง โอเคนะครับเดี๋ยวผมขอใส่คืนก่อนแล้วจะถ่ายให้ดูตอนที่ใส่คืนนะครับ นี่ผมใส่ฝาครอบถังเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปก็จะเป็นการขัน ทั้งสองถัง เรียบร้อยครับ ด้วยนี้เครื่องทุ่นแรง ดูดีเลยทีเดียว ไอ้ระบบตัวนี้ก็จะเป็นระบบเก่าเลยนะครับปกติทุกวันนี้เราใช้เป็นถังทรายแล้ว เราก็จะมาทำแค่ backwash ตัวนี้ เพื่อดูดฝุ่นละอองแล้วก็ ทำความสะอาดทราย แค่นั้น แต่นี่เป็นระบบเก่าครับเป็นผ้ากรองเราต้องถอดล้างไม่สามารถ backwash ได้ถ้า backwash มันก็จะคุ้ง อยู่ในท่อแล้วก็วิ่งเข้าไปหา ตัวสระเหมือนเดิม อ่า จบการ ทำงานครับ ก็ ต่อไปก็แค่ เปิดน้ำ เปิดปั๊ม ตัวนี้เป็น วาล์วน้ำดี เพื่อจะไปล้างถังกรอง อ่าปิดวาล์ว เอ้ยเปิดไม่ใช่ปิด เปิดน้ำที่มาจากแท้ง เสิร์ชแท้งครับเก็บเพื่อเป็นการหมุนวนน้ำ ส่วนนี้เป็นปิดนะครับเขาก็มี ให้บอกอยู่ว่าปิดอ่า ตอนนี้ผมก็ ทำการเปิดวาล์ว ทุกตัวแล้วนะครับ วาล์วของ มอเตอร์ วาล์วของ เซลล์เกลือ เพื่อจะวิ่งหาถังกรอง เอ้ยตัวนี้ยังไม่เปิด เปิดเรียบร้อยแล้ว นี่ก็เปิดแล้ว ทีนี้ก็ไล่อากาศครับ ก็ได้ยินก็ได้ยินเสียง นิดหน่อย เพื่อเป็นการไล่อากาศไล่น้ำ แหมเห็นไหม เราก็ปิดครับ รายอากาศเรียบร้อย อากาศไม่มีใน ถังแล้ว อ่ะ ก็ปิด อ่า เข็มบอกอยู่ที่ถังสะอาดนะครับ แล้วเราก็มาเดินเครื่องปั๊ม เปิดสวิตช์ เป็นออโต้ ปั๊มก็จะทำงาน เดินระบบ เป็นการเสร็จ สมบูรณ์ ขอบคุณที่ติดตามดูนะครับ